มาแสดงความยินดีกับพี่นึ่ง
ครับก็วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับคุณหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นเอ่อ Beauty James Boutique Store ครับ ก็เป็นที่เอ่อเซ็นทรัลครับชิดลมนะครับ ก็มาได้เลยครับ ก็เรียกว่าช็อปแบบหรูหรามาก แล้วก็ดูดีมากๆครับตะกี้ได้มีโอกาสไปเปิดด้วยครับ
อืมอย่างด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเราคิดว่าอ c เซสซอรี่ไหนมันเหมาะกับเราตอนที่เขาเดินเข้าไปดูเราอะ
ผมว่าทุกวันนี้ก็เรื่องของ accessory ก็เป็นเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างยูนิเซ็กแล้วครับ หมายถึงว่าใครจะเอ่อใครอยากใส่ก็ได้อะไรเงี้ยครับ บางทีผู้ชายก็ใส่เอ่อเครื่องประดับที่เป็นเพชรแบบก็ดูเท่ได้ครับ
อืมสำหรับโอ้ถ้าเป็นเครื่องประดับเป็นเพชรเราอยากชอบแบบไหนเข็มกลัดหรือว่าเป็น
ส่วนผมผมผมเองจะชอบเป็นตุ้มตุ้มหูอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเออรู้สึกว่าถ้าใส่ได้บ่อยอะไรเงี้ยครับ แต่อันอื่นก็ไม่ติดครับครับ
อืม อืมอันนี้คือบอกเผื่อไว้เลย
เผื่อไว้เลยครับถ้าครับได้รับรับหมด
เออ แล้วเข้าเข้าไปดูว่าเซตไหนมันจะเหมาะกับเออคุณแม่เราบ้าง
อ่าใช่ครับ
อ่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีเลยครับครับหรือว่าเป็นเรียบๆนี่ก็ใส่ได้หลายที่เลยครับ
อ๋อ
ครับเป็นข้อมือก็ได้เป็นแหวนก็ดี
อืมถ้าพาแม่มาแม่แม่ได้เลยนะ
ตุ้มหูก็เอา อะไรฮะ
ถ้าพาแม่มาเดินแม่ก็อาจจะแบบ
ได้ครับได้
เอารูดให้
ใช่ครับ ผมก็ซื้อให้แม่ที่นี่เลยครับ
อ๋ออ่ะเป็นยังไงบ้างมันเท่าไหร่เป็นยังไงเป็นยังไงทำไมแม่ถึงชอบเซตนี้
เออเลือกให้เองครับ ก็ก็เลือกให้แบบว่าพยายามให้แบบว่าที่แกใส่ได้บ่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะไอโออวยพรพี่หนึ่ง
ครับก็อวยยินดีกับคุณหนึ่งด้วยนะครับ ที่วันนี้ Beauty Gem ก็มาเปิด Boutique Store ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ขอให้ขายดิบขายดีมีลูกค้าเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้เอ่อกิจการปังๆครับผม
อืมอ่ะเป็นไงกลับจากพักร้อนเป็นยังไงบ้างหน้าตาเราดูไม่เปลี่ยนไปเลย
สดใสเหรอฮะ
อ่า
ขอบคุณครับ
เออเป็นไงบ้างไปทำอะไรมาบ้างอ่ะอุ้ยครึ่งเดือนเลยป่ะ
ไปไหนฮะ
ต่างประเทศไง
โอ้ยไปอยู่สี่วันเองฮะ
โอ้แต่เหมือนไปนานมากเลยนะ
สี่สี่ห้าวันเองครับ
เออ
ครับ
อันนี้คือไปทำงานหรือไป
ก็ไปทำงานด้วยครับผมไปทำงานด้วยแล้วก็เออน้องก็ไปด้วยครับ ก็เป็นเป็นงานด้วยเหมือนกันครับ
อืม อืมงานอะไรอาจจะเล่าให้ฟัง
อ๋อ ก็เป็นงานเอ่อของมิชลินครับ เป็น เอ็ม พี อี เป็น Mission เอ่อ Michelin Passion Experience ครับ ก็เป็นแบบโอเองก็เคยไปร่วมงานกับเขามาครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งได้ไปที่โมนาโคครับ
อืมเห็นไปเจอพี่ชายด้วยใช่ไหม
มีพี่ชาย พี่วิกกี้ มีพี่พี่เว พี่นานาด้วยครับ
คอนเทนต์ก็ฉ่ำเหมือนกันพี่โอทริปนี้
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีคอนเทนต์มีมีกิจกรรมให้ทำอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตอะไรเงี้ยครับ โอเองก็เอ่อมีโอกาสได้ไปที่สนามของโมนาโคเลย แล้วก็ได้ไปขับรถอะไรเงี้ยครับ
อืม
หลายคนก็กรี๊ดกราร์ดคุณเท่เหลือเกินอยู่กับรถ
โอ้ครับก็ขอบคุณมากครับผมก็ชอบครับรู้สึกว่าเออได้ได้ไปพักผ่อนด้วยได้ไปเห็นอะไรแบบสวยๆ
อืมไม่เห็นมันสวยๆมันต้องมีสักคันอีกไหม
ได้ครับไม่ติดครับถ้าใครจะให้ก็เอาฮะ
อ๋อต้องให้เหรอต้องให้เหรอ
ก็จะทำว่าเธอจะซื้อ
<laughs> เราจะซื้อไหม
อ๋อ
เออ
ยังฮะก็ก็ก็ยินดีครับผมก็ชอบนะครับ
เออจริงๆมันต่างยังไงเสน่ห์เพราะเราเป็นคนชอบรถรถเก่าแต่อันนี้มันเป็นแบบว่ารถใหม่หรือฟอร์มูล่านี้มันต่างยังไง
ครับ มันก็จะมันก็จะมีเสน่ห์ตรงที่มันจะไม่ค่อยพังฮะแต่ว่าผมเสน่ห์ที่ผมชอบคือพังๆด้วยฮะครับ
อืม อ๋อ
ไม่พังก็ไม่ใช่เราครับ
อืมถามจันจิมันถ้ามันพังมากเขาโอเคเหรอ
เขาก็ไม่ค่อยโอเคเขาก็รู้สึก happy ครับในการได้นั่งรถใหม่
อ๋อแต่ว่าถ้ารถเก่าก็คือไม่เน้นนั่งเน้นเข็น
โอ้ยแต่มันก็ไปไกลอยู่นะครับ
อืม
อย่าดูถูกมันนะครับ
อื
ครับ
มถามแทนจันจิเนี่ยอ่ะแล้วเป็นไงบ้างจันจิไปด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ happy ดีครับน้องก็แบบ happy ได้ entertain ได้อะไรน้องก็เต้นฉ่ำ
เออเราก็ฉ่ำเหมือนกัน
แล้วก็ช่วยเต้นด้วยครับ
ปกติเราเป็นคนถ่ายหรือเราเป็นคนหรือว่าน้องเขาตั้งเราก็
ผมไม่ทำอะไรเลยฮะผมยืนดู
ยืนดูเหมือนเป็น
เราส่งกำลังใจ
เพราะว่าถ่ายก็ไม่ได้มุม
อ่า
อืม
อ๋อใช่
เรายืนดูก็คือยืนดูเขาเต้น
ใช่ครับ
เหมือนเราไม่ได้มากับเขา
ยืนดูให้กำลังใจ
อ่า
ครับ
กี่ take กี่ take เขาเป็น TikToker มืออาชีพ
อู้แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเลย
อ่าและถ้าต้องมีเราเข้าไปอยู่ข้างหลัง
ครับ
กี่เทค
เยอะเลยหลาย take เลย
อื มอืม
ถ้ามีผมไปด้วย
อืมเพราะ
แต่ว่าแต่ว่าคลิปที่พี่จันจิลงคุณก็เต้นแบบผิวเขาไม่ดูพี่จันจิแล้วอ่ะเขาบอกว่าพี่โอเต้นเก่งมาก
เหรอฮะ ผมเต้นไม่ถูกหรือเปล่าครับเขาเลยดู
อ๋อเขาก็เลยดูแบบว่าอ๋อเป็นดูว่าเป็น
ครับ ไอ้นี่เต้นผิด
skill ใหม่
ใช่
เออ
เออเป็นไงบ้างหลายคนวีดวายกับแบบว่าลงรูปแบบรูปคู่มันค่อนข้างเยอะ
อ๋อครับก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรครับก็แบบมีโอกาสได้ไปพักผ่อนก็แชร์รูปนิดหน่อย
อืมไปครั้งนี้ไม่มีตำนานอะไรมั้ย
ทำนานเหรอครับก็ไม่มีนะครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเป็นทริปที่ดีครับไม่มีอะไรตกตื่นเต้น
อันนี้คือไปแค่สี่วันแล้วกลับไม่ได้อยู่ต่อ
ไม่ได้อยู่ต่อครับ
อืมอันนี้คือเราชวนเขาไปเหรอหรือว่า
ทางทางแบรนด์ชวนไปด้วยครับ
หมายถึงชวนจันจิไปด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เพื่อให้ไปอะไรไป entertain
ไม่ครับเขาเขาก็เป็นเป็นไหนหนึ่งใน influ ด้วยเหมือนกัน
อ๋ออืม
ครับ
แล้วเป็นไงได้ใช้ชีวิตด้วยกันใน part ที่เรา
ก็ดีครับก็เป็นเป็นเมืองที่เราไม่เคยไปด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเมืองที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตด้วยเราก็อยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สวยดีแล้วก็อากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมทุกวันนี้โอ้ยังเขินอยู่ไหมเวลาคนมาแซวเรื่องเต้นอะเต้นกับเขาอะ
ไม่นะครับผมก็เริ่มเออรู้สึกมั่นใจขึ้นครับ
เออ
ครับเต้นได้
อะไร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 ที่มันรู้สึกว่าบ่งบอกว่าเฮ้ยเราก็
ไป
skill ทางนี้เราก็ได้
เราเต้นเก่ง
ผมล้อ
ว่ะ
แล้วนะ
เล่นมันไม่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็แต่ก็แต่ก็แบบว่าเออเราก็แบบเออ happy ครับไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเขินขนาดนั้นแล้ว
ไม่ได้เคอะเขินหรือว่าเหมือนแบบว่าโดนบังคับไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ครับ
คือเต็มใจแล้ว
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็คือแบบว่าอาจจะ
อ่ะคือสวยเหรอ
ไม่เขินขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เออ
หลังจากนี้เราจะเห็นพี่โอเต้นอีกไหม
เห็นเห็นเห็นครับ
ได้
ใช่ครับ
เออเออ
เรื่อยๆเหรอ
เรื่อย
แสดงว่าที่สาธารณะเราก็สามารถ
ๆไอ้ยตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ก็เขินอยู่
ยังไม่ได้สั่งให้เต้นเลยค่ะแค่พูดถึง
อ๋อ
เออ
เขินอยู่ข้างนอกก็เขินอยู่
อืมแล้วสมมติเราสมมติเราเต้นอ่ะอาจารย์จีเขาเป็นนักเต้นอยู่แบบเขาโอเคแต่พอเราเต้นแล้วมีคนเดินผ่านเรายังไง
โอ้ยถ้าแต่อยู่ข้างนอกนี่ไม่ได้เลย
เออ
อายอายไม่ได้ต้องอยู่แถวบ้านต้องแบบว่าเออ
ก็แบบที่แบบว่าไม่มีคนเดินพลุกพล่าน
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
เราไม่ได้แบบ TikToker ขนาดนั้นเราเรายังเป็นมือสมัครเล่นอยู่
เออ
ครับ
อ่ะแล้วเวลาซ้อม
ใจเรายังไม่ได้ใจเรายังไม่แกร่ง ครับ
แล้วเวลาซ้อม
TikToker มืออาชีพเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง พี่โอไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องแคร์หรือว่าพี่โอทำไปเลย
ดีแล้วถือว่าซ้อมอืมอะไรเงี้ยดีแล้วถือว่าซ้อม
เขาพูดอย่างนี้กับเรา
อันนี้เหรอ
ดีแล้วอีกนิดนึงจะได้แล้ว
เออ
เออบีบมือบีบไหล่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นกำลังใจอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อืมแล้วเคยเข้าไปดูไหมคลิปว่าคลิปที่เราเต้นน่ะยอดวิวจะสูงเขาคนเดียวก็ได้เวลาเขาคนเดียวยอดจะไม่สูงแต่ไปพอมีเราอยู่ปุ๊บกระตุ้นยอด เป็นอย่างนั้นนะ
หรอครับ
พี่พูดให้กำลังใจโอ้
ก็ แล้วแต่อันนะครับแล้วแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยแหละ
อ่าอ่า เออ
อ่า
บางทีอาจจะเป็นคลิปที่พีคแต่ลงผิดเวลาคนก็ไม่ดู
เออ อ่า อ๋อมันต้องมี timing
ใช่
อืมเหมือนมึงโอ้เลยกูดู
ใช่
หรือว่า
ครับผมก็ไปเรื่อยอะถ้าพี่ถามอย่างเงี้ยก็ไป
เอาเหรอเออแค่นี้แหละ พี่ได้ละ
จ้ะขอบคุณครับ
อ้างอิงจ้ะ
อ่ะโอ้ถ่ายภาพ